พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงการดูแลรักษาพยาบาล สุขภาพร่างกายของประชาชน ตลอดจนประสิทธิภาพด้านการให้บริการทางการแพทย์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินที่ประชาชนได้ร่วมกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ในการร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในงานพระราชพิธีพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และส่วนหนึ่งของเงินรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ เพื่อจัดซื้อเครื่องมือ ครุภัณฑ์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาล จำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเงินสำหรับจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ จำนวน เก้าสิบหก ล้านบาท อย่างความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรชาวไทย ผู้บริหาร ข้าราชการ ลูกจ้าง และพนักงานราชการ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย จึงได้จัดหาเครื่องมือแพทย์ที่สามารถเพิ่มศักยภาพในการรักษาพยาบาล โดยคำนึงถึงความจำเป็นและความเร่งด่วนของเครื่องมือแพทย์ ที่สามารถนำมาใช้กับผู้ป่วยได้ทุกเพศทุกวัย ทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงการบริการได้เร็วขึ้น ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น เครื่องมือแพทย์พระราชทานที่โรงพยาบาลดำเนินการจัดซื้อ มีจำนวน ห้า เครื่อง ได้แก่ หนึ่ง ระบบภาพนำวิถี พร้อมชุดอุปกรณ์ปรับเพิ่มประสิทธิภาพ การฉายรังสีเชิงปริมาตรแบบหมุน สำหรับเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูง
ในปัจจุบันมีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจในการรักษาโรคมะเร็งเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทำให้การพัฒนาการรักษาโรคมะเร็งเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เครื่องฉายรังสีที่มีอยู่เดิม มีประสิทธิภาพไม่เพียงพอกับความจำเป็นในปัจจุบัน รวมทั้งการพัฒนาแนวทางการรักษาที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยระบบภาพนำวิถีและชุดอุปกรณ์เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการฉายรังสีเชิงปริมาตรแบบหมุนสำหรับเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูงทำให้เราสามารถฉายรังสีให้กับผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผู้ป่วยได้รับผลการรักษาที่ดีมากยิ่งขึ้นรวมทั้งมีผลข้างเคียงจากการรักษาที่ลดน้อยลงทำให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขได้อย่างรวดเร็ว
สอง เครื่องเอ็กซเรย์ระบบหลอดเลือดแบบดิจิตอลระนาบเดี่ยวและระบบสร้างภาพสามมิติ
เครื่องแองจิโอแกรม ประกอบด้วยส่วนต่างๆ จะเห็นว่าส่วนแรกคือส่วนของ C-arm หรือแกนรูปตัว C ซึ่งทำหน้าที่ให้กำเนิดคลื่นเอ็กซเรย์โดยผ่าน แผ่นรับภาพตัวนี้ จากนั้นภาพที่เกิดขึ้น จะปรากฏอยู่บนจอด้านหลัง ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จะถูกนำมาใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยได้หลากหลายประเภท ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยที่เป็นหลอดเลือดตันหรือหลอดเลือดตีบ เราสามารถอาศัยภาพนี้ในการที่จะนำสายสวนพิเศษ เข้าไปยังตำแหน่ง หลอดเลือดที่มีปัญหา และทำการรักษาได้ในที่สุด นอกจากนี้ภาพของหลอดเลือดยังช่วยในการให้เราสามารถ เข้าถึง มะเร็งบางประเภทได้ โดยเราสามารถนำยาเคมีบำบัดเข้าไปรักษา ยังเฉพาะจุดได้ โดยเฉพาะมะเร็งตับ โดยสรุปแล้ว เครื่องนี้นับว่าทำคุณประโยชน์มหาศาลให้แก่โรงพยาบาลและผู้ป่วย ทำให้การรักษา เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีคุณภาพ ผู้ป่วยได้รับผลการรักษาที่ดี และมีความพึงพอใจต่อผลการรักษาที่เกิดขึ้น ขอบคุณครับ
สาม เครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล
เราใช้สำหรับการถ่ายเอ็กซเรย์ทั่วไป เช่นในกรณีของการถ่ายภาพรังสีทรวงอก รังสีช่องท้อง กระดูกและข้อต่างๆ ภาพที่ได้จากการถ่ายจะมีความคมชัดสูง เราจะส่งภาพเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล ไปให้แพทย์ที่ทำการสั่งดูภาพและได้รับการวินิจฉัยที่รวดเร็ว เนื่องจากกองรังสีมีผู้รับบริการต่อวันค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้รับพระราชทานเครื่องมือเครื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้เราให้บริการผู้ป่วยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ผู้ป่วยมีระยะเวลารอคอยน้อยลง มีความพึงพอใจต่อการบริการของเรามากยิ่งขึ้นครับ
สี่ เครื่องตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงชนิดหิ้วถือ หน้าจอสัมผัส
มีประโยชน์ในการที่จะใช้ทำการวินิจฉัยรักษาภาวะโรคหัวใจ มันสามารถจะทำการตรวจวินิจฉัยว่าหัวใจบีบตัวผิดปกติ หรือลิ้นหัวใจทำงานผิดปกติหรือเปล่านั้นผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กเด็กแรกเกิด จนถึงผู้ใหญ่และผู้สูงอายุสามารถที่จะใช้เครื่องนี้ทำการวินิจฉัยภาวะโรคหัวใจได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชทำการรักษาผู้ป่วยทั้งเป็นข้าราชการกองทัพอากาศและผู้ป่วยประชาชนที่อยู่รอบนอก นอกจากนั้นโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเองยังเป็นแม่ข่ายของกรุงเทพโซนเหนือทำการรักษาประชาชนทั่วไป และเป็นโรงพยาบาลที่ทำการรับส่งต่อผู้ป่วยที่เจ็บป่วยทั้งหลาย เรามีเครื่องมือจำนวนจำกัดถ้าเทียบกับประชาชนที่เข้ามารับการรักษาเพิ่มขึ้น เครื่องนี้ทำให้สามารถที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับการรักษาที่รวดเร็ว ทันท่วงทีในการรักษาและสามารถวินิจฉัยให้การทำการรักษาได้ทันเวลา
ห้า เครื่องควบคุมอุณหภูมิผู้ป่วยแรงลมร้อน
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมอุณหภูมิผู้ป่วยระหว่างและหลังผ่าตัดทำให้การขับยาทำได้เป็นปกติ ทางวิสัญญีแพทย์และวิสัญญีพยาบาลจะใช้ให้ควบคุมอุณหภูมิผู้ป่วย เพื่อลดการได้ยาที่เกินขนาดจากการขับยาที่ทำได้ปกติ ปัจจุบันสามารถใช้เครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยมากขึ้น ลดภาวะได้ยาที่เกินขนาดหรือไม่จำเป็น
เครื่องมือแพทย์พระราชทานทั้งห้าเครื่องนี้ โรงพยาบาลได้นำมาให้บริการแก่ประชาชนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการบริการได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาการรอคอย เพิ่มความพึงพอใจในระบบการให้บริการของโรงพยาบาล
ในนามของข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ท่านทรงมีพระเมตตา พระราชทานเงิน เก้าสิบหก ล้านบาท เพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วยที่มารับบริการที่โรงพยาบาล ซึ่งเครื่องมือแพทย์ทุกชิ้น ล้วนเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ทันสมัย สามารถทำการรักษาโรคที่มีความซับซ้อน เพิ่มโอกาสในการหายจากโรคที่เป็นอยู่ได้เร็วยิ่งขึ้น บุคลากรทุกระดับของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชจะมุ่งมั่น ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ในการดูแลประสบนิกร ในใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน ให้มีสุขภาพดี เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความจงรักภักดีสืบไป